ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับสามทรงผมฟรีใน map ที่มีชื่อว่า livetopia นั่นเองเนาะเป็นของอีเวนต์ Mariah Carey นั่นเองนะครับ วิธีการรับก็คือให้เราเข้ามาใน livetopia และเราทำการมายืนรอตรงเนี้ยนะครับ รอจนกว่าเวลามันจะหมดนะ คือมันจะให้เราดูคอนเสิร์ตแล้วก็เก็บกล่องแล้วเราถึงจะได้ทรงผมมานะครับ โอเค ตอนนี้ก็คอนเสิร์ตได้มาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะให้เราทำการกดปุ่มสีเหลืองไปเลยนะครับ และรอเกมมาโหลดนะ โอเค เมื่อเราเข้ามาในคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย เราก็จะได้มาหนึ่งทรงผมนะครับ ส่วนอีกสองทรงผมนะครับ เราต้องทำการเก็บกล่องคริสต์มาสนะครับ ในด่านของคริสต์มาสนั่นเองเนาะ ก็เราก็ต้องดูคอนเสิร์ตนี้ไปเรื่อยๆนะ จนถึงด่านที่ เอ่อ ตัวนักร้องอ่ะเขาขี่กวางเรนเดียร์นะครับ ก็คือขี่ค้านแหละ ผมไม่รู้เรื่องอะไรนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาอีกหนึ่งทรงผมนะ ได้จากการเก็บกล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวกล่องก็หน้าตาประมาณนี้เลยให้เก็บไปเลย เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้มาอีกทรงผมมาแล้วเนาะ วิธีการรับสามทรงผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ ง่ายๆเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อเกมด้วยสำนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ